สวัสดีครับ วันนี้ร้านดอนเชือกถักนะครับ มารีวิวสินค้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งขายดีเหมือนกันนะครับ เส้นนี้เป็นเชือกเทียน นะครับ ถักทั้งเส้นนะครับ 6 ห่วงนะครับ หลัง 1ด้านหน้า 5 นะครับ เส้นตรงนี้ถักด้วยเชือก เทียน 6 เส้นนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน เส้นนี้ได้รับความนิยม พอสมควรนะครับ นะครับ เมื่อห้อยเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้ก็จะได้ระดับพอดีนะครับ มาตรฐานนะครับ ห้อยพระแล้วก็ สวยเลยนะครับ 5 องค์ นะครับ ก็ยังจะมีด้านหลังอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ สามารถใส่ได้นะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับทั้งในเพจใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ร้านดอนเชือกถักนะครับ ใน Lazada ก็ดอนสร้อยพระนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ